ล่วงมาถึง chapter สุดท้ายแล้วครับ chapter นี้ก็จะคุยกันถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่ ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงเวลาเนี้ย ที่นำมาใช้สำหรับการบริหารผลการปฏิบัติงานของพนักงานนะครับ ก็คือเรื่อง OKR หรือ Objective and Key Results นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งสำหรับองค์กรยุคใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรดา Tech Company หรือบรรดา Startup Company ต่างๆ ที่ นิยมนำมาใช้เพื่อที่จะเร่งการเติบโตของตัวเองขององค์กรให้ก้าวกระโดดขึ้นไปนะครับ เราก็เลยจะมาเรียนรู้กันสักนิดหนึ่งครับว่า KPI กับ OKR มันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ และมันมีจุดเน้นของแต่ละตัวอย่างไร มันสามารถเอาไปใช้ผสมผสานกันไหม หรือว่า มันสามารถเอามาผสมผสานใช้กันหรือไม่ หรือว่าถ้าจะเอา OKR มาใช้แล้วเนี่ยจะต้องยกเลิก KPI ไปเลยนะครับ ซึ่งเราจะคุยกันย่อๆเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจติดตามเรื่อง OKR เนี่ย แนะนำนะครับ ก็จะมีวิดีโอฝึกอบรมอันหนึ่งที่ชื่อว่า OKR สำหรับการขับเคลื่อนผลงานไว้โดยเฉพาะเลย ท่านสามารถที่ติดตามดูได้ตามรูปของปกวิดีโอที่ขึ้นไว้ให้ดูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่พูดถึงรายละเอียดของ OKR ทั้งหมดเลยนะครับ ความยาวมากกว่า 3 ชั่วโมง ซึ่งสามารถที่จะเรียนรู้กันตั้งแต่ต้นจนจบเกี่ยวกับเรื่อง OKR รวมทั้งการประยุกต์ใช้ OKR ในกรณีต่างๆ และมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ขอฝากเรื่อง OKR ที่เป็นวิดีโอฝึกอบรมไว้ก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องของ KPI เนี่ย ถ้าว่ากันจริงๆแล้วนะครับ ถ้ามองตาม process นะ KPI เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ input KPI นะครับ ก็จะมี process KPI ก็จะมี output KPI output KPI เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์หรือผลของงานที่เกิดขึ้นในทันทีฮะ สามารถวัดค่าได้ในระยะสั้น ซึ่งโดยปกติแล้ว output KPI ก็จะมีค่าเป็นตัวเลข มีค่าเป็นปริมาณ แต่ว่า output เนี่ยไม่ใช่ส่วนที่เราจะมองสำหรับ OKR นะครับ OKR เนี่ยจะไปสนใจที่ result อีกแบบหนึ่งที่ต่อยอดไปจาก output หรือบางทีก็เป็น ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินกิจกรรม จากการทำงานใดๆเนี่ยแต่ไม่ใช่สิ่งที่เป็น output ออกมาด้านเดียวนะครับ แต่จะต่อยอดไปจาก output ยกตัวอย่างนะครับ ง่ายๆเลย เช่น เรารับสมัครคัดเลือกบุคลากรเข้ามาทำงานเนี่ย ถ้าเราวัดผลสำเร็จจากการคัดเลือกคนเข้ามาทำงานตามกรอบเวลาที่เรากำหนดนะครับอาจจะมีตัวชี้วัดที่ 45 วัน ตัวชี้วัดที่ 60 วัน หรือ 180 วันสำหรับตำแหน่งของพนักงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับเมื่อเราได้คนเข้ามาทำงานแล้วเนี่ย ตัวชี้วัดที่เป็น output indicator หรือ output KPI เรียกงี้ก็แล้วกันนะครับมันก็คือจำนวนวัน ที่ใช้ไปสำหรับการสรรหาคนเข้ามาในแต่ละระดับ ตามเงื่อนไขหรือตามค่าเป้าหมายที่เรากำหนดนั่นเองนะครับแต่ เรารับคนเข้ามาทำงานแล้วเนี่ย มันไม่ได้จบนะฮะสิ่งที่ต้องการที่เป็นผลลัพธ์ในบั้นปลายหรือขั้นต่อไปลำดับต่อไปจากการที่พนักงานคนหนึ่งเข้ามาทำงานก็คือทำงานได้ตามเป้าหมายหรือไม่นะครับดังนั้น outcome KPI ที่เราจะวัดเนี่ย เราจะวัด ในส่วนของ ร้อยละของจำนวนพนักงานที่มีผลการปฏิบัติงาน ไม่ต่ำกว่าที่คาดหวังปกติที่ไม่ต่ำกว่าคาดหวังอาจจะเป็นเกรด B อาจจะเป็นเกรด C สำหรับกรณีที่องค์กรตัดเกรด A B C D E ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ นั่นแหละคือ outcome KPI ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเดียวกับ OKR ที่เราจะได้พูดถึงสั้นๆต่อไปนะครับเพียงแต่ว่า OKR เนี่ยจะเป็น outcome หรือตัวชี้วัดผลสำเร็จของงานที่วัดในระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่าหรือมองถึงผลที่เกิดจาก output อีกครั้งหนึ่ง output จึงเป็นผลลัพธ์ขั้นต้นนะครับแต่ outcome เนี่ยเป็นผลลัพธ์ขั้นปลายที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติกิจกรรมใดๆนะครับ outcome KPI นี่แหละครับเมื่อมาบวกกับค่าเป้าหมาย ก็จะกลายเป็น key result นะครับ และ key result นั่นเองแหละนะครับก็จะเป็น สิ่งที่ไปสะท้อนถึงการบรรลุผลตาม objective นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตัว outcome KPI มันก็คือตัว key result เพียงแต่ว่า key result เนี่ยที่กำหนดมาจาก outcome จะต้องใส่ค่าเป้าหมายลงไปด้วยนะครับ key result หรือว่า KR ของ OKR เนี่ยนะครับจะไม่ใช่ input KPI จะไม่ใช่ process KPI แล้วก็จะไม่ใช่ output KPI แต่ว่าในบาง key result อาจจะวัด output KPI มันก็ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จตายตัวว่ามันจะต้องผิดพลาดหรอกนะครับเป็นเพียงแต่ว่าเขาไม่นิยมตั้งกัน เรามุ่งที่จะดูผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินกิจกรรมใดๆในระยะเวลาหนึ่งซึ่งทอดออกไป ไม่มุ่งเน้นที่จะวัดผลจากการทำกิจกรรม ในทันทีนะครับแต่ถามว่าถ้าจะวัดได้ไหมก็วัดได้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะในกิจกรรมในงานบางอย่างเนี่ยมันอาจจะวัดผลในระยะ ยาวออกไปได้ยากลำบากเช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะ นั่นคือส่วนของ Key Result ครับ มันหมายถึง Outcome KPI บวกค่าเป้าหมายนั่นเองนะครับ จึงจะ อยู่ในแนวของการกำหนด Key Result ของ OKR นะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันแล้วกันครับ เวลาที่เราจะกำหนด OKR เนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องกำหนดเลยก็คือ Objective ครับ Objective มันคือเป้าหมายครับ จะเรียกว่าวัตถุประสงค์ก็ไม่ว่ากัน แต่โดยทั่วๆไป เราก็เรียกมันว่าเป้าหมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สร้างความพึงพอใจสูงสุดในการให้บริการ ค่าเป้าหมายเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกำหนดก็ได้นะครับสำหรับ Objective นะ ไม่จำเป็นต้องกำหนดค่าเป้าหมาย แต่จะกำหนดไว้ก็ไม่มีปัญหานะครับ สุดท้ายแต่แต่ละองค์กรจะดำเนินการนะครับ เพื่อให้บรรลุ Objective หรือบรรลุเป้าหมายเนี่ย มันมีสิ่งที่ต้องทำมีกิจกรรม มี Initiative มี Action Plan อะไรต่างๆที่ต้องกำหนดไว้ทำเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ KR จะสนใจที่จะดูว่า และหน้าตาของผลสำเร็จ ที่จะเกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมต่างๆนะ มันคืออะไรเหรอ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะสร้างความพึงพอใจสูงสุดในการให้บริการกับลูกค้าแล้วก็ มันจะสะท้อนหรือดูได้จากว่าลูกค้าได้รับบริการที่พึงพอใจสูงสุด โดยมีคะแนนความพึงพอใจ ในระดับสูงมากๆเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ แต่เราจะทำกิจกรรมอะไรเหรอ ที่จะทำให้ลูกค้า ได้รับความพึงพอใจจนเขาประเมิน ความพึงพอใจมาได้คะแนนที่สูงมากๆนะครับ เราอาจจะทำกิจกรรม A กิจกรรม B กิจกรรม C ก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ละองค์กรจะกำหนดแผนงานออกมาจัดการอย่างไร แต่ต้องเป็นแผนงานเป็นกิจกรรมเป็นโครงการอะไรต่างๆที่ต้องมั่นใจนะครับว่ามันจะทำให้ลูกค้า ประเมินความพึงพอใจจากการรับบริการออกมาในคะแนนสูงๆในระดับสูงๆนั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือค่าเป้าหมาย Key Result จะพูดถึงผลลัพธ์ แล้วก็พูดถึงค่าเป้าหมาย ต้องระบุออกมาเป็นตัวเลข ต้องระบุออกมาให้เฉพาะเจาะจงเลยนะครับ และเป็นตัวเลขที่ท้าทาย สามารถทำได้เสร็จสำเร็จสัก 60-70% ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทายที่ Google เขาเรียกว่า Sweet Spot นะครับ ค่าเป้าหมาย 90% ดังนั้น OKR เนี่ยก็จะมีแนวทางในการกำหนดที่แตกต่างออกไปจาก KPI อยู่บ้างนะครับ หรือถ้ามองกันจริงๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกัน ขอเพียงแต่ เน้นให้ วัดไปที่ผลลัพธ์บั้นปลายหรือ outcome แล้วก็ใส่ค่าเป้าหมายลงไปก็จะกลายเป็น KR ที่จะไปบ่งชี้ความสำเร็จของการทำตาม Objective หรือเป้าหมายในระบบ OKR แล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้อยากจะใช้สไลด์นี้สำหรับการสรุปว่าเอ๊ะและ OKR กับ KPI มันต่างกันยังไงนะครับ เรามาดูประเด็นความแตกต่างในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องกันแล้วนะครับ ประเด็นแรกครับ มองในแง่ของความเป็นระบบนะ KPI เนี่ยไม่ใช่ระบบนะครับ KPI มันคือการกำหนดตัวชี้วัดผลงานขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่ OKR เนี่ย จะเป็นระบบที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่การตั้งเป้าหมาย การกำหนดตัวผลลัพธ์ การติดตาม การกำหนดเกณฑ์ในการประเมิน และการ มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน หลังจากที่ใช้ OKR ไปในระยะเวลาหนึ่งแล้ว จากในระยะเวลา 6 เดือน หรือในระยะเวลา 1 ปี หรือในระยะเวลา 1 ไตรมาสที่นิยมกันก็สุดแท้แต่แต่ละองค์กรจะกำหนดขึ้นมาอย่างไรนะครับ ถ้ามองในแง่ของความสอดคล้องกันกับเป้าหมายระดับบนแล้วเนี่ย KPI อาจจะไม่เน้นมากนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ทำเลย แต่อาจจะไม่เน้นมาก แต่ OKR นี่ serious เพราะว่าจะต้องตั้ง corporate OKR ขึ้นมาก่อน หรือบางองค์กรก็เรียกว่า Company OKR ก็ไม่ว่ากันนะครับ ตั้ง Company หรือ Corporate OKR ขึ้นมาก่อน แล้วก็มาตั้ง Department OKR หรือ Section OKR แล้วก็ไปตั้ง Team OKR แล้วก็ไปตั้ง Individual OKR และ OKR ของระดับล่างเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับ OKR ระดับบน โดยดูง่ายๆเลยครับว่า Objective ของระดับล่างเนี่ยจะต้องทำให้หรือสอดคล้องกับ KR ของระดับบน KR ของระดับล่างจะต้อง ไปทำให้ Objective ของระดับบนเนี่ยบรรลุออกมาให้ได้นะครับ แต่ตัวชี้วัดเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่เน้นครับ อาจจะสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องก็ได้ ซึ่งเราก็เห็นว่าหลายๆ องค์กรเนี่ยกำหนด KPI ขึ้นมา โดยเน้นจากงานประจำเป็นด้านหลัก งานประจำไม่ได้หมายถึงไม่สอดคล้องกับความต้องการขององค์กร หรือกลยุทธ์วิสัยทัศน์ภารกิจขององค์กรในแต่ละห้วงเวลานะครับ เพียงแต่มันสอดคล้องส่วนหนึ่ง มันอาจจะมีการกำหนด activity อาจจะกำหนดกิจกรรมใด ๆ ขึ้นมาเฉพาะเพื่อมารองรับต่างหากก็ได้ หลาย ๆ องค์กรก็ลืมกำหนดตัวชี้วัดผลงานตรงจุดนั้น เพราะมุ่งที่จะไปดูความสำเร็จของงานตามโปรเจกต์ตามแผนงานอะไรต่าง ๆ ที่กำหนดขึ้นมาในปัจจุบันเร่งด่วนในปีนั้นเลยนะครับ และ KPI ก็กำหนดตาม job description เป็นด้านหลัก หรือกำหนดตาม functional description ในกรณีที่ มองตัวชี้วัดผลงานของระดับหน่วยงานนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยสอดคล้องกับเป้าหมายหรือ KPI ระดับบนเท่าไหร่ นั่นคือปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้น เรียกว่าเป็น ความต้องการของหลาย ๆ องค์กรที่จะปรับแก้ KPI ถึงขั้นที่จะยกเลิก KPI มาใช้ OKR เลยทีเดียวนะครับ เอาละถ้ามองในแง่ของผู้ตั้ง ตัว OKR เนี่ยเราใช้พนักงานตั้งก่อน พนักงานตั้งโดยเลือกสิ่งใดที่เป็นงานหรือกิจกรรมของเขาที่มันท้าทาย และมันจะทำให้เป้าหมายสำเร็จได้เยอะๆ เป็นงานที่อยากทำเป็นงานที่มีผลดีเยอะๆ กับตัวขององค์กรเนี่ยนะครับ แล้วเอาไปหารือกับ manager ไปหารือกับผู้บังคับบัญชา เห็นพ้องต้องกันแล้วก็กำหนดเป็น OKR ออกมา แต่โดยทั่วๆไปแล้ว KPI ก็จะกำหนดโดยผู้บริหารนะครับ และกระจายลงมาให้กับพนักงาน ถ้ามองในแง่ของรูปแบบของการตั้งตัวชี้วัดเนี่ย เราจะพบเลยว่าตัว KPI เนื่องจากผู้บังคับบัญชาจะตั้งลงมาเนี่ย ผู้บังคับบัญชากับพนักงานก็มักจะต่อรองเป้าหมายกันครับต่อรองตัวชี้วัดเอาแบบซอฟต์ๆเอาแบบเบาๆเพราะมันไปผูกติดกับการประเมินผลงานไปผูกติดกับการจ่ายโบนัสการขึ้นเงินเดือนประจำปีเนี่ยทำให้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพนักงานก็อยากตั้งตัวชี้วัดที่มันทำงานสามารถทำให้บรรลุได้อะ โดยที่ไม่ได้ไปเน้นว่ามันจะต้องเป็นตัวชี้วัดที่ท้าทายมากๆเลยนะ และบางทีครับเราพบว่าตัวชี้วัดที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้สอดคล้องหรือทำให้เป้าหมายที่แผนกเป้าหมายที่ฝ่ายเป้าหมายที่องค์กรต้องการมันบรรลุได้เลยดังนั้นสิ่งที่องค์กรต้องการกับสิ่งที่พนักงานทำ และบ่งชี้ออกมาเป็น KPI มันก็เลยไปกันคนละทิศคนละทางก็เสียเวลา เพื่อแก้ไขปัญหาลักษณะแบบนี้ ตัว OKR เองเนี่ย เราใช้พนักงานตั้งเลย ดังนั้นไม่ต้องมาต่อรองเป้าหมายกันแต่ขอให้ตั้งแบบ smart ขอให้ตั้งแบบที่มันท้าทายและจูงใจที่จะ อยากทำเป้าหมายนั้นให้บรรลุนะครับหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาหน้าที่ขององค์กรก็คือการสนับสนุนสิ่งต่างๆเพื่อที่จะทำให้พนักงานเกิดแรงจูงใจเกิดทักษะฝีมือที่ดีกับการทำให้ OKR มันบรรลุผลและหลายองค์กรโดยเฉพาะอย่าง Google เนี่ยหรือองค์กรชั้นนำต่างๆที่ประยุกต์ใช้ OKR เนี่ยเขาจะไม่เอา OKR ไปทำเหมือนกับ KPI คือไปผูกติดกับการจ่ายค่าตอบแทนการขึ้นเงินเดือนหรือการจ่ายโบนัสเลยนะครับหรือเอาไปผูกติดแต่น้อยเพื่อไม่ทำให้คนรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวฉันจะต้องตั้งเป้าหมายที่มันซอฟต์ๆเบาๆหน่อยนะไม่งั้นถ้าตั้งเป้าหมายหนักหน่วงเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาว่า โบนัสจะได้รับน้อยหรือขึ้นเงินเดือนจะได้เปอร์เซ็นต์ที่ต่ำอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเอาละถ้ามองในมุมมองของผู้ใช้นะครับ พนักงานเนี่ยจะได้รับการ มอบหมายให้ตั้งเป้า ของ KPI อยู่บ้างครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วหัวหน้าจะเป็นคนตั้งเป้าหมายมากกว่า ในส่วนของ OKR เนี่ยพนักงานจะต้องตั้งเป้าหมายเองและเขาจะ commit กับเป้าหมายและผลลัพธ์หลักของเขาก็ธรรมดานะครับเวลาที่พนักงานหรือใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ในการตั้งเป้าหมายด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็มักจะ commit กับสิ่งที่เขาตั้งขึ้นมานะครับ เพียงแต่ว่า เขาจะมีแรงจูงใจในการขับเคลื่อน เป้าหมายหรือทำงานทำกิจกรรมใดๆที่มันมีความท้าทายสูงๆได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนั้นน่ะเป็นโจทย์ของผู้บังคับบัญชาที่จะต้องไปคอยดูแลคอยเสริมสร้างแรงจูงใจให้กำลังใจกันให้ feedback กันนะครับหรือทำหลายๆอย่างหลายๆเครื่องมือที่จะมั่นใจว่าจะช่วยทำให้พนักงานเนี่ยมีความสามารถหรือว่า ทำงานให้บรรลุเป้าหมายลุล่วงไปได้นั่นเองนะครับ ในลักษณะงานที่เหมาะเนี่ย KPI ใช้ได้สำหรับงานประจำและงานเชิงพัฒนาแน่นอนครับ แต่ก็อาจจะไม่เน้นมากสำหรับงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรืองานในเชิงพัฒนา ส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกไปก่อนหน้านะครับ เรามักจะกำหนด KPI กันตามหน้าที่งานประจำของตัวเอง สังเกตได้ไหมครับว่าตัวของ job description จะเรียกว่าใบกำหนดหน้าที่งานจะเรียกว่าคำบรรยายลักษณะงานก็สุดแท้แต่นะครับ ขององค์กรต่างๆเนี่ยมักจะกำหนดงานประจำของตำแหน่งงานนั้นๆ มากกว่าที่จะกำหนดงานเชิงพัฒนา ก็แน่นอนนะงานเชิงพัฒนาเราไม่รู้ว่าตกลงเราจะพัฒนาเรื่องอะไร เราจะปรับปรุงกระบวนการขั้นตอนยังไงบ้าง ถึงถ้ากำหนดไว้เราก็กำหนดแบบกว้างๆเช่น พนักงานมีหน้าที่ในการสืบค้นหาสาเหตุของปัญหาในการให้บริการต่างๆที่เกิดขึ้น และปรับปรุงงาน แต่ไอ้สาเหตุของการ ให้บริการที่มัน ไม่พึงพอใจของลูกค้าเนี่ยมันคืออะไรหรอ อันนั้นต้องดูเฉพาะเรื่องเฉพาะกิจแต่ละเรื่องแต่ละราวไป แต่ละก็มีหน้าที่อย่างกว้างแบบนี้ ดังนั้นจะกำหนดตัวชี้วัดผลงานไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยแหมบางทีมันก็ยากนะครับ แต่ OKR เนี่ย มันนำมาใช้สำหรับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรืองานเชิงพัฒนาเป็นด้านหลักเลย งานที่ต้องการการมีส่วนร่วม ในการพูดคุยในการนำเสนอความเห็นไอเดียต่างๆของพนักงาน และมันเป็นงานที่มีลักษณะที่สำคัญมากเลย เป็นงานที่มันจะส่งเสริม หรือเกื้อกูลให้องค์กรให้หน่วยงาน ประสบความสำเร็จหรือเติบโตอย่างก้าวกระโดดนั่นเองนะครับ องค์กรที่เหมาะกับการใช้ OKR เนี่ยจึงเป็นองค์กรในแนวราบหรือองค์กรสตาร์ทอัพพูดกันง่ายๆ คือองค์กรที่มีคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่เข้ามาร่วมงานเยอะๆ องค์กรที่ต้องการขับเคลื่อนการเติบโตอย่างเยอะๆ องค์กรที่ เขาอยากจะใช้เครื่องมือที่มันเป็นระบบมากๆ กับการบริหารผลการปฏิบัติงาน หรือทำ performance management นะครับ แต่ สำหรับ KPI แล้วใช้องค์กรแบบไหนก็ได้ครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ย องค์กรที่ ใช้ KPI ก็จะเป็นองค์กรในแนวตั้ง แต่ก็เป็นองค์กรแนวราบด้วยนะครับ หลายๆ องค์กรก็ใช้ จริงๆ แล้วจะบอกว่า KPI มันมีปัญหา ในบางเรื่องเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้มีปัญหาทุกๆ เรื่อง และปัญหาส่วนใหญ่ของการใช้ KPI มันอยู่ที่คนน่ะนำไปใช้ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวของ KPI มันหรอก เพราะตัว KPI มันก็เป็นแค่ รูปแบบของการวัดผลงานอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องสุดท้ายครับ KPI กับ OKR ต่างกันในแง่ของความเชื่อมโยงกับการบริหารค่าตอบแทน คุยกันไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ว่า ตัว OKR เนี่ย กำหนดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาของ KPI หรือไม่ให้เกิดปัญหาที่ซ้ำรอยกับ KPI ก็คือ ไม่เอาไปผูกติดกับเรื่องค่าตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายโบนัสหรือการขึ้นเงินเดือน เพราะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาว่าพนักงานจะตั้งเป้าหมายในทางต่ำพนักงานจะพยายามทำกิจกรรมอะไรบางอย่างแต่น้อย เพื่อไม่ให้กระทบก็ธรรมดานะฮะคนทำงานก็อยากได้โบนัสเยอะๆ ก็อยากได้เม็ดเงินของการขึ้นเงินเดือนเยอะๆนั่นเองนะครับ แต่ ถ้ามันผูกติดกับผลงานที่ผ่านมาในอดีต มันอาจจะไม่เอื้อให้คนอยากที่จะตั้งเป้าหมายหรืออยากจะทำกิจกรรมอะไรที่มันท้าทายความสามารถของตัวเองเยอะๆนะครับ แต่ KPI เนี่ยเอาไปใช้สำหรับ 2 เรื่องนี้แน่ๆการจ่ายโบนัสการขึ้นเงินเดือนประจำปีนะครับแต่จะใช้ในสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนก็สุดแท้แต่แต่ละองค์กรจะกำหนดนะครับยกตัวอย่างบางองค์กรก็จะกำหนดว่าอาจจะใช้ KPI ในน้ำหนัก 70% นะแล้วก็ใช้ competency สัก 30% ตามที่ได้คุยไปบ้างแล้วใน episode ก่อนหน้านั่นเองนะครับนั่นแหละคือความต่างของ KPI กับ OKR นะครับ มาถึงจุดนี้แล้วครับเชื่อมั่นว่า ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง OKR ไปบ้างนิดนึง อยากให้ไปต่อยอดในการเรียนรู้วิดีโอ ฝึกอบรม ในเรื่องของ OKR โดยเฉพาะตามที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านะครับแล้วก็อยากให้ใช้โอกาสใช้เวลากับการทบทวนเรื่อง KPI สักเล็กน้อยโดยเฉพาะท่านใดที่เป็น HR ท่านใดที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการมือใหม่ยังไม่มีประสบการณ์มากนักหรือทำงานมานานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ใช้ KPI กันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวคราวนี้ต้องมา implement ต้องมาช่วย HR ในการผลักดันการใช้ KPI เป็นตัวชี้วัดในองค์กรของเราเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ลองทบทวนดูหลายๆรอบนะครับเพื่อให้เราทำความเข้าใจกับ KPI มันในเชิงลึกและไม่นำ KPI ไปใช้ในทางที่มันไปทำให้เกิดปัญหาซ้ำรอยเดิมโดยเฉพาะปัญหาที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าท่านต้องการที่จะแลกเปลี่ยนไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องใดนะครับท่านสามารถที่จะปรึกษาหารือกันได้นะครับทาง LINE ทางอีเมลหรือจะโทรมาก็ได้นะครับแต่จะขออนุญาตสักนิดหนึ่งว่าถ้าท่านโทรมาเนี่ย ในบางกรณีที่อาจารย์ติดให้คำปรึกษาหรืออาจารย์ติดงานสอนงานบรรยายอยู่เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่สามารถตอบท่านโดยทันทีแต่ว่าจะรีบเร่งโทรกลับหลังจากที่ท่านโทรมาแต่อยากให้ใช้ช่องทางทาง LINE หรืออีเมลมากกว่านะครับเพราะมันจะมี record ไว้แล้วจะรู้ว่าท่านต้องการที่จะคุยเรื่องอะไร และบอกมาสักนิดนึงก็ได้ครับท่านสะดวกให้โทรกลับหรือ LINE กลับไปในช่วงเวลาใดนะครับมีหลายๆท่านเลยครับที่หลังจากเรียนรู้จากวิดีโอฝึกอบรมอันนี้ไปแล้วนะครับอยากที่จะขอคำแนะนำในการตั้ง KPI มาเนี่ยก็ส่ง LINE หรือส่งอีเมลข้อมูลเข้ามาก็ใช้วิธีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันแบบนี้เพื่อทำให้ท่าน เข้าใจกับมันมากขึ้นนะครับเชื่อมั่นแน่ๆครับว่าวิดีโอฝึกอบรมในเรื่อง KPI เนี่ย จะช่วยให้ท่านได้เรียนรู้และทำความเข้าใจมันตั้งแต่พื้นฐานจนถึงเชิงลึกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆย้ำปิดท้ายวิดีโอฝึกอบรมนี้นะครับ คือการลงมือทำการทดลองดูครับ เพราะเรียนรู้ไปฟังไปแล้วไม่ได้นำไปใช้เนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์มากนักและมันไม่ได้ลองผิดลองถูก ตั้ง KPI ครั้งแรกๆมันอาจจะไม่ค่อยโอเคมากนักนะครับแต่ได้ลองตั้งดูพยายาม หาแง่มุมของการวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดเชิงเวลาวัดเชิงปริมาณวัดในเชิงตัวเลขใดๆก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ลองตั้งดูและให้มันสะท้อนผลลัพธ์ ที่เราต้องการจริงๆมันก็จะเป็นการฝึกฝนตนเองให้มีความช่ำชองมีความชำนาญกับการใช้ KPI ในการปฏิบัติงานแน่นอนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับและพบกันใหม่ในวิดีโออื่นๆของอาจารย์ครับสวัสดีครับ